ราคาประเมินคือหัวใจของเรื่องนี้ครับ เพราะธนาคารทุกแห่งจะไม่ใช้ราคาซื้อขาย หรือราคาประเมินเพียงอันเดียวในการอนุมัติสินเชื่อ แต่จะอ้างอิงจากราคาซื้อขายกับราคาประเมิน ดูว่าตัวไหนราคาต่ำกว่ากัน หากตัวไหนราคาต่ำกว่า ธนาคารจะใช้ราคานั้นเป็นเกณฑ์ในการอนุมัติสินเชื่อ ซึ่งการประเมินนี้ไม่ได้ใช้ความรู้สึก แต่ใช้ข้อมูลจากตลาดทั้งราคาซื้อขายย้อนหลัง ทำเล พื้นที่ใช้สอย และศักยภาพการเติบโตของทำเลนั้นๆ ราคาประเมินจึงอาจสูงกว่าหรือต่ำกว่าราคาซื้อขายจริงได้ ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่อ้างอิง และสถานการณ์ตลาดในช่วงเวลานั้น ตัวอย่างเช่น โครงการคอนโดเปิดใหม่ ที่จัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษเพื่อกระตุ้นยอดขาย ราคาขายจริงอาจลดลงเหลือ สามจุดสี่ ล้าน แต่ราคาประเมินยังอยู่ที่ สามจุดแปด ล้าน เพราะโปรโมชั่นลดราคาพิเศษของโครงการ ยังอ้างอิงราคาประเมิน ราคาตลาดก่อนการลดราคา ดังนั้นส่วนต่างตรงนี้แหละครับ ที่กลายเป็นเงินทอนหลังจากการอนุมัติสินเชื่อ ลองดูตัวเลขนี้ครับ ถ้าเราซื้อคอนโดราคา สามจุดสี่ ล้านบาท แต่ธนาคารประเมินได้ สามจุดแปด ล้าน และอนุมัติเต็มวงเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน เราจะได้ส่วนต่าง สี่แสน บาท หลังจากหักค่าธรรมเนียมการโอน การประเมิน และค่าจดจำนอง เราจะเหลือเงินสดประมาณ สามแสนสี่หมื่น บาท ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเป็นบ้านเดี่ยว ราคาขาย สามจุดห้า ล้านบาท แต่ราคาประเมินอยู่ที่ สามจุดแปด ล้าน และธนาคารปล่อยกู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินเช่นกัน เราจะมีส่วนต่าง สามแสน บาท และบ้านจะมีค่าใช้จ่ายวันโอน และค่าธรรมเนียม ทำให้เงินเหลือจริงอาจอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท สิ่งสำคัญคือเงินทอนตรงนี้เกิดจากช่องว่างระหว่างราคาขายกับราคาประเมิน ไม่ใช่เพราะธนาคารใจดีให้เงินเพิ่ม และไม่ได้มาจากการสมคบกันระหว่างผู้ซื้อกับโครงการ อย่างที่หลายคนเข้าใจผิด ทุกอย่างอยู่ในระบบที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ครับ ผมอยากให้คุณมองเงินทอนแบบนี้ครับ มันไม่